เออ <laughs>
สามสองมา
ถ้าผมบอกเนี่ยผมต้องจ่ายตังค์ให้ Netflix เลยสิ
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นก็
เอาเงินคืนบ้างเหรอ
อะไรนะพี่
เอาเงินมาเอาเงินคืนจาก Netflix เหรอ
ไม่เขาบอก
เรายังไม่เริ่มนะ
ไม่ถ้าผมบอกผมต้องจ่ายให้เขา
เพื่อนยังไม่มาโอเคเริ่มจ้า
ครับ
เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เรื่องนี้ก็คือเหมือนว่าเป็น mission แบบว่าเป็นติ่ง complete อย่างนี้ไหมคะได้ร่วมงานกับพี่ย่า
ครับ ถ้ามองในมุมที่เป็นแบบเป็นแฟนคลับคนหนึ่งก็ complete ในการทำงานมากๆครับที่แบบได้ทำงานกับพี่ย่าพี่ย่าเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วเราเป็น NY ด้วยชอบทั้งพี่แบร์พี่ย่าเลย ครับ
อันนี้ก็คือเราแบบชอบมานานแล้วมาก
ครับตั้งแต่แบบ ดวงใจอัคนี เกมร้ายเกมรักธรณีนี่นี้ใครครองรอยสักตะวันเดือด
แล้วตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
แรงมาก
ถ้าช่วงสายชนนางฟ้าน่าจะปี54ครับ
อายุ
ไม่ผมจำได้อายุน่าจะ
มหนึ่ง
มัธยม
10 ขวบ
10 ขวบ
10 ขวบ10 ขวบ
ยังเด็กอยู่เลย
เขารู้ตัวไหมพี่ย่าเขารู้ไหมว่าเราชอบเขารู้หรือว่า
ไม่จริง ๆ แบบว่า มี พี่ย่าเคยอวยพรคลิปวันเกิดให้ตั้งแต่ตีงตองแล้วครับตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แต่จริงๆเมื่อกี้ริวแบบบอกขออนุญาตพี่ย่าเลยแบบว่าเกรงใจพี่เขาอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคบอกชิลมาก
เขินไหมคะพอได้มาร่วมงานกับพี่ย่า
ก่อน ถ้าก่อนเริ่มงานจริงๆอะเขินมากครับแต่ว่าพอได้เป็นตัวละครแล้วอะอันนี้ไม่เขินครับใช่
ถือว่าปักด้อมเลยได้ไหมคะ NY ของเรา
ใช่ว่าตอนนี้เขาแบบว่าโพสต์เขาแต่งงานกันแล้วแบบ
ฮอปเหรอฮอป
ไม่เราแบบ
เราฮอป
แบบ complete อะแบบว่าแบบเมนทั้งคู่
ชีวิตริวมันมี moment แบบไปฮอปคนอื่นด้วยเหรอ
ริวฮอปครับ
หรอเวลาฮอปเจอไงเวลาเจออะไรเราชอบฮอปฮอป
ไม่แล้วเวลา
เร็วกว่านี้ดิ
แบบพี่เดชพี่ย่าเนี่ยเขาแบบจะมีแบบ moment sweet อะไรอย่างเงี้ย แบบเราในฐานะติ่งเนาะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าอันแรกตอนนั้นเขาสัมภาษณ์ของช่องที่แปลหลุดคำว่าเรียกที่รัก
ที่รัก
ผมก็แบบว่า
ฮอปเลย
ตอนนั้น
เปิดให้ใครสักคนในกองถ่ายแล้ว ผมดูติ่งพี่ๆเขาเกินไปครับขออนุญาต
แล้วพอเรา มาบอกความจริงกับพี่ย่าอย่างเงี้ยแบบพี่ย่ามี react ยังไงกับเราตอนนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอ
จริงๆพอเข้ามาช่องสามมันก็ได้เจอทั้งพี่ๆทั้งคู่ครับที่ช่องอะไรเงี้ยก็ ไม่อะไรริวทำได้มากสุดหมายถึงว่าริวก็ได้เจอพี่เขาตามงานบอลอะไรเงี้ยแค่นั้นก็ดีใจแล้วครับที่แบบได้มาอยู่ในช่องเดียวกับพี่ๆด้วยที่เราดูละครแต่ละคนมา
เอ็นดู เป็น feel แอนแฟนข่าว
เป็น feel
แล้วงานบอลเราที่อยู่ทีมเดียวกับพี่เดชปะเนี่ย
ริวไม่รู้เลยว่าปีนี้พี่แบร์อยู่สีอะไรเพราะริวอยู่สีน้ำเงินน้ำเงินอยู่น้ำเงิน
ข้าม
คนละทีม ไป hop คนอื่นเรามีให้ hop ส่วนตัวบ้างไหม
ฮอปเราเหรอฮอปเรามีไหม
ของเรา
ตอนนี้ไม่มีครับ
ไม่ตอบติด
เลยเหรอ
ตอนนี้ไม่มีครับ
เราฮุบอย่างเดียวเลยไม่ฮอป
ไม่ฮอป
อะไรนะ
เราฮุบหรือเราแฮปเราปิด
อะไรนะ
เราปิดว่าเราปิดไว้
อันนี้ไม่ได้ปิดอันนี้พูดจริงๆ
เออ
จริงๆครับผม
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็คือเหงาๆเหรอคะ
ครับ หัวใจกินข้าวคนเดียวทำงานครับผม
น่าสงสารนะริว
อย่างนี้มันไม่ต้องมีกำลังใจหรอพี่ริวแบบนิดนึงอ่ะเติมใจเติมไฟหน่อย
ได้จากพี่ก็พอแล้ว
โอ้ยคนไหนชี้
นี่
ฮอปย้อนฮอปย้อน เมื่อกี้ไม่ได้
เอาเหรอ
จริงเลย
เอาคุณรู้สึกจริงเหรอ
เดี๋ยวเขาคิดจริงนะ
จริงแล้วเหรอ
จริงนะคะ
ไม่ต้องเดี๋ยวคิดแล้ว
คิดแล้วเนี่ย
คิดแล้วเลยเหรอ
เออ
ฮอปฮอปฮอปอีกรอบหนึ่งฮอปอีกรอบหนึ่ง
มันจะมีมาให้แบบให้
เอาไปไหน
มาพี่มา
อันนี้คือเกิดเอง
เกิดนะ
ฉันว่ามีอาการนะ
มีอาการ
คุณคุยมีไหมคุณคุยมีไหมตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ไม่มีครับนี่จริงๆอันนี้จริง
สมมติ
แล้วเมื่อวานมีไหม
ๆเมื่อวานนะ
เมื่อวาน
วันนี้ไม่มีเมื่อวานมีไหมไง
เมื่อวาน
ว่าวันนี้ไม่มีแล้วเมื่อวาน
วัน นี้ไม่มีเมื่อวานมีไหม
เมื่อวานอาจจะ
เมื่อวานไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ๋อโอเคโอเคขอโทษที่สะดุด
สมมติจะเป็นแฟนริวต้องทำยังไง
โอ้โหทำยังไงล่ะครับ
ต้องฮอปเป็น
มีข้อเหรอ
เออ
สเปคเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าแต่ชอบเราจีบเอง
ก็มาจีบดิ
โอ้จีบดิ
แล้วสาวๆจะรู้เหรอเวลาเราจีบเราจะจีบยังไง
อะไรนะ
สาวๆเขารู้ไหมเวลาเราจีบเราจีบ
ถ้าเป็นสไตล์เราอะ
เออสไตล์เราเป็นยังไง
เราต้องรู้จักก่อนครับรู้จักก่อนเพราะว่า
แนะนำตัว
ฮะแนะนำตัวก่อน ชื่ออะไรนะ ครับ
แล้วเราจะจีบให้เขา
ครับก็เรื่องวันนี้นะครับคือดารานะครับจะออนที่17 กุมภาพันธ์
เราจะจีบให้เขารู้ตัวไหม
อะไรนะ
ถ้าเราชอบเราจีบให้เขารู้ตัวไหม
ถ้าชอบจริงๆผมจีบเลยผมแบบรู้ตัวชัดเจนเลยครับ
แสดงว่าไม่สายบุกใช่ไหมไม่ซุ่ม
อะไรนะฮะ
เป็นสายบุกหรือซุ่ม
ถ้าเราชอบจริงๆอ่ะเราคุยเลย
อะไรมาขวางก็ไม่อยู่
ไม่ใช่
มีสเปคแบบเป็นทริคเล็กๆไหมอย่างเงี้ยเผื่อเขาจะได้เตรียมตัวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เหรออ๋อก็ ตักบาตรครับผมเข้าวัด
ตักบาตรเข้าวัด
ใช่
ก็ทำอยู่
วัดเต็มเลยพรุ่งนี้
เล่นได้หมดเลยพี่
อ่ะแล้วถ้าสาวๆเข้าหาเราเองล่ะคะ เราแบบ
ก็ไม่รู้ผมยังไม่เคยเจอแบบเข้าหาริวเองไงใช่ถ้าเจอก็เดี๋ยวบอกครับ
ถ้าเจอจะสู้หรือจะถอย
ถ้าเจอก็สู้ครับผม
โอ้ย
โอ้โห ผมก็ไปซะด้วยเลย
ไปเรื่อยเลย อ่ะเหมือนหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าเราโสดอะไรอย่างนี้
พี่เขาไม่เชื่อ
พี่เขาอยากฮอปเขาอยากลุ้นไง
ก็
แล้วสแกนนะสแกนนะสายตาสแกนนะเรา
เออ
สแกนได้ไหม
อุ้ย
ติด TikTok
โอเคค่ะ ทุกคนไม่ช่วยกันเลย
มัวแต่สแกนกันอยู่
เออมันจะสแกน
โอเคอ่ะพี่ริวเดี๋ยว
ครับผม
อ่ะฮอปใส่หนึ่ง